สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุทธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะ จังหวัดสมุทรปราการขอเชิญร่วมเสนอรายชื่อครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2557โดยต้องมีอายุการทำงาน 20 ปีขึ้นไป เป็นครูผู้สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 023848088 ถึง 92 ต่อ 101 และหมายเลข 027552206 ค่ะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ขอเชิญผู้มีคุณสมบัติความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ในการบริหารจัดการองค์กร สมัครเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่ง เลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ณ สำนักบริหารกลาง สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ชั้น 7 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน โดยที่ทำการไปรษณีย์ปลายทาง ประทับตราลงรับไว้ภายในระยะเวลาการรับสมัคร ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ nhrc.or.th หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 021413860 ในวันและเวลาราชการค่ะ มาต่อกันที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เปิดรับสมัครนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ด้านสิ่งแวดล้อมในหลายสาขา ทั้งหลักสูตรภาคปกติ ภาคพิเศษ และนานาชาติ โดยในรอบที่ 1 จะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 14 ธันวาคมศกนี้ค่ะ ส่วนในรอบที่ 2 จะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 เมษายน 2558 ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ en.mahidol.ac.th หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 024415000 ต่อ 1105 ถึง 1113 ค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เปิดรับสมัครโครงการอบรม ประกาศนียบัตรกฎหมายภาษีอากร รุ่นที่ 9 ประจำปี 2557 จำนวน 10 หลักสูตร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 8 เมษายน 2558 ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ law.tu.ac.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 026132135 หรือ 132153 ในวันและเวลาราชการค่ะ ทุกชีวิตมีคุณค่าอย่าพึ่งยาเสพติดนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวบริการที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ